ไปดูความเคลื่อนไหวของน้องชายเวย์นรูนีย์กองหน้าทีมชาติอังกฤษครับนั่นก็คือจอห์นรูนีย์ล่าสุดนั้นก็เซ็นสัญญาจะไปค้าแข้งในฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาแล้วครับ จอห์นรูนีย์ครับฟังนามสกุลแล้วก็คุ้นๆครับเขาก็คือน้องชายของเวย์นรูนีย์กองหน้าอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับโดยจอห์นรูนีย์ซึ่งเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ครับปัจจุบันก็ค้าแข้งอยู่กับมัคเคิลฟิลด์ทาวน์ทีมในลีกทูของอังกฤษครับล่าสุดก็มีข่าวดีเมื่อตกลงเซ็นสัญญาไปค้าแข้งในศึกฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาครับโดยจะลงเล่นให้กับ 2 ทีมก็คือเซีแอตเทิลซาวเดอร์สและก็พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์สครับในช่วงหลังจากนี้ครับก็ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมหลังจากที่อำลาแมค เคิลฟิลด์ทาวน์ใน
I got about half an hour
อังกฤษเรียบร้อยครับซึ่งทางด้านของจอห์นรู
of playing soccer, so
นีย์
I thought it went okay.
น้องชายของเวย์น
It took me a bit of time to get into it.
รูนีย์วัย 20 ปีครับก็ออกมาบอกว่าเขารู้สึก
It's hot, so you've got to get used to that.
ดีใจเอา มากๆครับที่จะได้ไป
And
หาประสบการณ์
I thought it went okay after the first 10 minutes once I got into the game.
ค้าแข้งใหม่ ในประเทศสหรัฐอเมริกา ครับ